ว้าว ว้าว
ทำไงทำไงทำไง ทำไงทำไง
โอ้
โซเลฟ
โซเล็บอ่ะ อย่าหาว่าขิงอีกอ่ะ อ่ะดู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  ก็เราทำไร่ขิงกันเนาะ เฮ้ย ดีใจอ่ะดีใจ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนะ
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ โห คิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงมากๆเลย อันนี้เหรอครับอันนี้ก็คิดถึงแต่ว่าเจอกันทุกวันนะ เป็นประโยคบอกเล่า
รบกวนเอาขิงไปแปรรูปด้วยครับขิงล้นตลาดตอนนี้ แปรรูปหน่อย
โอ้โห ดีใจอ่ะดีใจดีใจมากโอ้โหนี่เพิ่งเห็นภาพตัวเอง ว้าวชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบไหม ชอบ ชอบ ฮะ ไปคิดเอาเอง
น้อยอ่ะ
ชอบชอบชอบนะครับ
โอ้ตื่นเต้นมากวันนี้ครับตื่นเต้นจริงๆบอกเลย มากันเยอะมากพี่สาวชาวเน็ต แม่แม่หมาหมีแฟนสา
เราสามารถขออนุญาตเช็คเสียงด้อมลางสังหรณ์ได้ไหม
ว้าว
เอานะ ขอแบบดังๆเลยนะ ประกาศหรือเปล่า อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ เหมาะสมกับสโลแกนของน้องเบฟมากๆว่าเราต้องอะไรนะเราต้องเป็นนักสู้อะไรนะ
โอ้โห
เอาใหม่อยากเห็นครั้ง
เราต้องเป็นนักสู้ห้ามเดือยห้ามออกห้ามเดือยห้ามออก energy energy energy
โอ้ เก่งมากครับเก่งมากครับคนเก่ง เก่งมาก เปล่าไม่มีอะไร คนเก่งไงทุกคนเป็นคนเก่งเก่งมากๆครับ เฮ้ยเมื่อคืนปรบมือให้ตัวเองหน่อยขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งสุดยอดมากๆเก่งมากๆชาวด้อมลางสังหรณ์ของพวกเรานะครับ เก่งมากๆเมื่อคืนนอนในกี่โมงอ่ะ
ถ้าผมไม่จำเป็น
ที่จริงซีนนั้นก็ถ่ายไปเยอะอยู่นะ ฮะ มันอาจจะแรงไปหน่อย หยอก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 ครับผมหยอกหยอก
ถ่ายไปเยอะ เออสิ่งนั้นน่ะถ่ายไปเยอะครับ
สิ่งนั้นคือเรียกได้ว่า เขินเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ คือ หมอรักษาไม่ได้ไงเราต้องมาหายาดี
ยาดีไม่พอเจอยาแรงด้วยอ่ะอ๋อ
แรงจริง แรงจริง
เราต้องสู้นะเจออย่างเงี้ยทุกคนจำไว้ โอเคไหม
เจ็บหนับเลย
เราต้องสู้มันจะมาเขินมาอะไรอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยกลับไปเขินที่หลัง ค่อยๆเขินคนเดียว ตอนนี้สู้ก่อนเออเราสู้ก่อน ได้เห็นไหมเป็นไงเออ
นี่ก็มัน daddy คนละอย่างไง
อ๋อคนละอย่าง
ใช่มัน daddy คนละอย่าง ฟ้ารักพ่อฟ้ารักพ่อเหรอครับ พ่อก็รักฟ้าเหมือนกัน ฟ้า
เออฟ้าไหนนี่ชื่อเบฟ
ฟ้ายังไงวะเนี่ย ฟ้ายังไง
อะไรยังมีอะไรเกิดขึ้น
ผมก็รักน้องเบฟเหมือนกัน เราอยู่กันมาปีนึงแล้วเราอยู่มาปีนึงแล้ว ฮะ เออใช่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 
ว้ายอยู่ดีอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ อยากได้ยินเหมือนกันนะ อยากได้ยินเหมือนกัน
ที่รักแล้วจะพาไปทำเล็บเหรอ
ไม่ มันต้องเป็นคำนั้นมันต้องเป็นคำนั้นอย่ามาบ่ายเบี่ยงทุกคนเขาเขินทุกคนเขาเขิน ทุกคนเขาเขิน เป็นไงล่ะรู้สึกยังไงบ้าง เขาเขินทุกคนเขาเขินเขาเขินเขาเขิน เขาเขินเขาเขิน
รักสิเราจะไม่รักเออ ยังรักเสมอยังรักเสมอ ออกแนวบูออกแนวบู
เมื่อกี้แอบเห็นป้ายเขามีความชุ่มชื้นที่ใบหน้าครับเพราะว่าอะไร เพราะเขากินพีระมิดไงครับ กินพีระมิดนอกจากจะขับถ่ายดีแล้วยังช่วยเรื่องผิวพรรณสุขภาพดีด้วยครับ ใช่
นะหนึ่งสองสาม
ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ คือ หมอรักษาไม่ได้ไงเราต้องมาหายาดี
ยาดีไม่พอเจอยาแรงด้วยอ่ะอ๋อ
แรงจริง ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบไหม ชอบ ชอบ ฮะ ไปคิดเอาเอง